คุณชอบพูดตรงๆสินะแบบขวานผ่าซากไม่อ้อมคอมคุณมานี่ทำไมสเนวิลลาส่องกระจกดูตัวเองคุณจะมองเห็นผู้ชายหัวรันแบบไอ้พวกคาวบอยรุ่นเก่าไม่รับคำสั่งจากใครทำในแบบของตัวเองใช่ไหม เป็นพวกชอบฉายเดียวฉันมีอะไรจะบอกคุณในฟอร์มูล่าวันเราต้องเล่นเป็นทีมเป็นงั้นมาตลอดฟังฉันนะคุณต้องรู้เอาไว้อย่างเราจะตกงานกันหมดถ้าคุณสร้างปฏิหารไม่ได้ไม่กดดันเลยนะไม่ เดียวตอนนี้ก็คือทำไมซอนนี่เฮสถึงกลับมาแข่งเอฟผมว่ามันเยี่ยมมากที่เอเพสปโอกาสผู้สูงวัยได้ลงแข่งอีกไม่ถือหรอกนะแค่กลัวว่าฉันเร็วกว่านายเข้าใจผิดแล้วที่คิดว่าฉันจะยอมลงไปคุกเข่าสยบให้กับคนอย่างนาย ฉันไม่ควรจะลากนายมายุ่งเลยนั่นนักขับอีกคนเลอไหนว่าแกไม่เห็นแกเลยฉันว่าเขาก็ดูหล่อดีนะเขากำลังขับอะไรเนี่ยแองซี่เรียบพร้อมเลยหวังว่าโชคจะเข้าข้างเราความหวังไม่ใช่กลยุทธ์แล้วมีคำแนะนำไหมละครับก็ขับให้เร็ว เห็นปฏิหารมหยังไม่เคยฉันจะเป็นไงทนายตายหรืสนหามะสามรอบสุดท้ายอยากพิสุดก็ตรงนี้ละ